ของงั่งหลวงปู่สวงดูเล่นๆเลยนะ ปรากฏว่าอยู่ดีๆ เขาก็ทักมาสวัสดี ชวนคุยสารพัดชวนไปกินข้าวอีกด้วย
บูชาองค์งั่งแล้วชีวิตดีขึ้นเยอะ ลูกค้าเยอะกว่าเดิมบ่ายสองของก็หมดแล้ว บางวันไม่พอขาย เหมือนท่านเรียกลูกค้าช่วยเราอะนะ
หลังจากใช้ 4 วัน 5 วัน เรื่องเสี่ยงดวงต่างๆ จากที่เสียก็ได้มาแบบงงๆเลยนะ ติดต่อกันเป็นสิบๆตา
แรกจับเนี่ยขนลุกทุกวัน พลังท่านเยอะ หมดหนี้หมดสิน มีกินมีใช้ เพราะบูชาองค์นี้แหละงั่งของหลวงปู่สวง
บอกก่อนป้าเคยใช้ไอ้งั่งมาหลายที่ แย่ไปกว่านั้นบอกตรงๆ เห็นแก่ของถูกเลยไปโดนของดำเข้าตัวแทบตาย จนมาเจอของพี่แหลมสุพรรณนี่แหละ ที่ตัดสินใจกลับมาบูชาอีกครั้ง พอเพื่อนมันใช้แล้วดีมากๆ จากโสดไปจีบใครก็ไม่มีใครเอา จนมันต้องบูชา เปลี่ยนคนเป็นว่าเล่น เราก็สงสัยเลยเข้าไปถามตรงๆ มันก็สารภาพมาแบบตรงๆ เลยลองเปิดใจอีกครั้ง ตอนนั้นก็50-50นะ แต่พอหลังจากใช้ 4 วัน 5 วัน เท่านั้นแหละก็พลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือ
องค์นี้แหละปลดหนี้บ้านหนี้รถได้ ตั้งไว้หน้าร้านเลย บางคนก็บอกว่า เฮ้ย เป็นผู้หญิงบูชาได้ไง ไอ้งั่งเนี่ยเป็นของผู้ชายไอ้เราก็บอก เฮ้ย เป็นไปได้ไง ผู้หญิงบูชาได้ดี มีเยอะแยะ ไม่มองใครที่ไหน ดูตัวเราเอง บูชาองค์งั่งแล้วชีวิตดีขึ้นเยอะ ลูกค้าเยอะกว่าเดิมบ่ายสองของก็หมดแล้ว บางวันไม่พอขาย เหมือนท่านเรียกลูกค้าช่วยเราอะนะ ขายของดีขึ้น ก็รู้อยู่แล้วของหลวงปู่สวงอิทธิฤทธิ์ท่านขนาดไหนอะนะ 3-4 วันแรกจับเนี่ยขนลุกทุกวัน พลังท่านเยอะ แต่ตอนนี้ไม่เป็นแล้ว บูชาอยู่กับท่านทุกวัน บารมีก็เพิ่มขึ้น พูดอะไรเขาก็เชื่อ
เรื่องเสี่ยงดวงต่างๆ จากที่เสียก็ได้มาแบบงงๆเลยนะ ติดต่อกันเป็นสิบๆตา รวมไปถึงขอเรื่องเสน่ห์ นี่ขนาดหน้าตาเราเป็นแบบนี้ คือแบบรู้สึกได้เลย และพีคสุดคือ เคยมีหนุ่มที่เราชอบตอนนั้น เคยบอกเขาไป ท่าไหนก็ไม่รู้ก็หายไปเลย เลยลองของงั่งหลวงปู่สวงดูเล่นๆเลยนะ ปรากฏว่าอยู่ดีๆ เขาก็ทักมาสวัสดี ชวนคุยสารพัด นี่นะยังชวนไปกินข้าวอีกด้วย อีก2 วันที่จะถึงนี่แหละ การบูชาของเราก็ง่ายๆ ถวายดอกไม้2 วันครั้ง แค่นั้นท่านก็ได้ทุกๆอย่างที่ขอเลย
พูดไปจะร้องไห้ มันตื้นตันใจอะนะ ทุกวันนี้ก็บูชาอยู่องค์เดียวนี่แหละ ท่านช่วยปกป้องคุ้มครองทั้งบ้าน หมดหนี้หมดสิน มีกินมีใช้ เพราะบูชาองค์นี้แหละงั่งของหลวงปู่สวงจากพี่แหลมสุพรรณแรงจริง อันนี้ยืนยันค่ะ